Hello student, welcome back to English Online Class on Wednesday morning. สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีตอนเช้าวันพุธที่แสนจะสดใสของนักเรียนทุกๆคนนะคะ ตอนนี้หน้าตาสดชื่นมากเลย ทุกคนหน้าตาแบบ active มากดูครูนัททีเป็นต้นนะคะ อ่ะ วันนี้จะเข้าสู่ grammar ที่ยากขึ้นแล้วนะคะ2วันแรกเนี่ยอาจจะยังเบาๆ สบายๆ อยู่ใช่ไหม วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง tense ค่ะ มาดูหัวข้อก่อน กฎระเบียบเหมือนเดิมนะคะนักเรียน 2 ข้อ 1 เปิดไมค์ไหนครูเลื่อนดูก่อนว่าใครเปิดไมค์ไม่เปิด เอ้ย sorry ไม่ใช่เปิดไมค์สิ เปิดกล้อง sorry อ่ะ เปิดกล้อง โอเค หลาย ๆ คนเปิดกล้องโชว์สีหน้าที่สดใสในยามเช้านะคะ และสองก็คือปิดไมค์คุณครูเข้ามาปุ๊บนักเรียนปิดไมค์โอเค จะเริ่มเรียนแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปด้วยแล้วกันนะคะ Please open your class book to page 10 เปิดหน้าที่ 10 ดูไปด้วย มันจะมีเรื่องนี้อยู่ หน้าที่ 10 ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ มีอยู่นิดเดียวค่ะ เขาอธิบายอยู่นิดเดียวในช่องสี่เหลี่ยมในหน้าที่ 10 อยู่ตรง part ที่ 2 ค่ะ เห็นไหมสีเขียวๆตรงนี้สีเขียวๆ อธิบายอยู่แค่นี้เลยเด็กๆ คุณครูจะหยิบตรงนี้ออกมาอธิบายให้นักเรียนฟัง หัวข้อ tense วันนี้ present perfect tense บางคนคุ้นๆใช่ไหมเพราะนักเรียนเจอมาแล้วตอนป .4 ค่ะ เจอมาผ่านๆบ้างแล้ว มาดูคำนี้ก่อนเผื่อใครลืม tense แปลว่ากาลเวลาค่ะ tense แปลว่ากาลหรือว่ากาลเวลา เป็นรูปแบบประโยคที่มีคำกริยาในแบบต่างๆ แล้วทำให้นักเรียนรู้ว่าประโยคนั้นเนี่ยพูดในช่วงเวลาไหน พูดถึงเรื่องที่เป็นอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคต present แปลว่าปัจจุบัน แน่นอนว่าเราจะพูดถึงเรื่องที่มันเป็นปัจจุบัน แต่เป็นปัจจุบันแบบ perfect เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โครงสร้างก่อน โครงสร้างประโยค word structure นะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า แค่3ตัวเท่านั้นที่นักเรียนต้องจำให้ได้ ขึ้นต้นด้วยประธานอยู่แล้วค่ะ ทุกประโยคใช่ไหมทุกประโยคบอกเล่าต้องขึ้นต้นด้วย subject ประธาน จากนั้นตามด้วย have หรือไม่ก็ has ตัวใดตัวหนึ่งนะ เราไม่เขียนพร้อมกันเนาะ ใช้ has หรือว่า have ต้องดูจากประธานอีกทีหนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เราจะใช้ has ค่ะจำได้ใช่ไหมประธานเอกพจน์ he she it ชื่อคนหนึ่งคน ชื่อสัตว์หนึ่งตัวอะไรแบบนี้เป็นเอกพจน์ก็จะใช้ has แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เป็น plural เป็น plural noun นะ เป็นมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปก็จะใช้ have ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ verb ช่องที่ 3 ค่ะ past participle หรือว่าคำกริยาช่องที่ 3 วันนี้เราจะต้องมีความรู้เรื่องกริยา 3 ช่องด้วยจำได้ใช่ไหมคำกริยามีช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ที่นักเรียนท่องๆกัน อ่ะทีนี้ปฏิเสธทำยังไง โครงสร้างเหมือนเดิมเป๊ะๆนักเรียนแค่เติม not เข้ามาหลัง have หรือ has นะ หลัง have has นะ ใส่ not เข้ามา หรือถ้าเป็นบอกเล่าปฏิเสธแล้วต้องมีคำถาม นักเรียนก็เอา have has มาไว้ข้างหน้า สลับตำแหน่งกันกับประธานเฉยๆ ก็เป็นคำถามแล้ว แล้วก็ใส่ question mark แล้วถ้าอยากให้มันเป็นคำถามแบบ WH question อยากได้คำถามแบบที่ไม่ใช่ตอบ yes กับ no ต้องการคำอธิบายยาวๆ นักเรียนต้องเอา question words เหล่านี้มาไว้ข้างหน้าประโยคคำถามอีกทีนึง Who ถามหาคน what ถามหาเกี่ยวกับอะไร สิ่งของอะไรแบบเนี้ย where ถามหาสถานที่แปลว่าที่ไหน when ถามเรื่องเวลาค่ะแปลว่าเมื่อไหร่ why ถามหาเหตุผลว่าทำไม แล้วก็ how วิธีการค่ะแปลว่าอย่างไร โอเค นักเรียนคุณครูลองทำเป็นตัวอย่างประโยคแบบง่ายๆ ให้นักเรียนดูนะคะจำได้ไหมเมื่อกี้ประโยคบอกเล่า ขึ้นต้นด้วยประธาน ตามด้วย have หรือ has แล้วก็ใส่ verb ช่องที่ 3 อย่างเช่น ถ้าประธานเป็น I ประธานเป็น I ถือว่าเป็น plural noun เนาะ เราจะใช้อะไรคะ ใช้อะไร ใช้ have เห็นไหม I ใช้กับ have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 ที่ครูให้มาก็คือคำว่า study study แปลว่าอะไรคะ study คำนี้ มันมาจาก study ช่องนี้นะเผื่อใครลืม มันมาจากคำนี้นะ study สีนี้มองไม่เห็นหรอ ไม่เป็นไรเนาะ มันมาจากคำนี้ค่ะ study นี่คือ verb ช่องที่หนึ่ง แต่จะเอามาใช้ใน tense นี้ได้นักเรียนต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็น verb ช่องที่สามเป็น past participle อย่างนี้ วิธีการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม ed ถ้าคำกริยาคำนั้นลงท้ายด้วย y ลงท้ายด้วย y ใช่ไหม เห็นไหมว่าลงท้ายด้วย y ถ้าจะเอามาใช้ใน tense นี้นักเรียนต้องทำเป็นช่องที่สามก็คือ วิธีการทำในคำนี้ก็คือเปลี่ยน y ค่ะ ให้กลายเป็น i แล้วเติม ed study แล้วก็ลงท้ายด้วยเสียง เสร็จแล้วเป็น verb ช่องที่สามแล้ว I have studied ตรงตามโครงสร้างไหม ตรงตามโครงสร้างเนาะ ประธาน have had แล้วก็ verb ช่องที่สาม I have studied แปลว่าฉันได้เรียน ฉันได้เรียน หรืออาจจะมีกรรมมีส่วนขยายอื่นๆด้านหลังก็ได้นะคะนักเรียนอย่างเช่น I have studied English ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษ ฉันได้เรียนภาษาอังกฤษ เหมือนกันค่ะ ถ้าประธานเป็น you นักเรียนต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งระหว่าง have กับ has ต้องเลือกใช้อะไรใช้ have เนาะ สีเขียวคือ plural noun คือพหูพจน์ ดังนั้นต้องใช้ have You have studied คุณได้เรียน We have studied พวกเราได้เรียน They have studied พวกเขาได้เรียน อันนี้คือความหมาย แล้วตรงสีฟ้าเป็นอะไรคะ ประธานเป็นอะไร เป็น singular noun เป็นเอกพจน์ค่ะนักเรียน เป็นเอกพจน์ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ has ค่ะ He has studied เขาได้เรียน She has studied หล่อนได้เรียน แล้วก็ it has studied มันได้เรียน อันนี้คือความหมายคร่าวๆเนาะ ทีนี้นักเรียนมองเห็นด้านขวามือของนักเรียนไหมคะ short form หัวข้อ short form นักเรียนมองเห็นครบไหมหรือว่าจอมันบังไหมตรงนี้ short form แปลตามตัวเลยลูก short form ก็คือรูปแบบย่อ วิธีการเขียนย่อค่ะ ปกติแล้วเรามักจะเขียนย่อมากกว่าในหนังสือเรียนเนาะในหนังสือก็จะเป็นแบบย่อ อย่างเช่น I have หนังสือก็จะย่อเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาอย่างนี้ เหมือนกับเราออกเสียง I have แบบเร็วๆ ก็จะกลายเป็น tough tough ยังคงเหลือเสียงตัว v อยู่ tough ฝึกออกเสียงไปด้วยก็ได้ ต่อไปถ้าเป็น you have ก็จะเป็น you've you've อย่าลืมออกเสียงตัว v นะ you've ถ้าเป็น we have we've we've they have ล่ะ they've they've he has ย่อง่ายกว่ามากเลยนักเรียนเห็นไหม ใส่ apostrophe s แค่นั้นเองก็จะเป็น he's ออกเสียงเหมือนงูใช่ไหมคะ เสียงตัว s he's she has ก็จะเป็น she's อันนี้ง่ายกว่าใช่ไหม it has ก็จะเป็น its โอเค พอจะได้เนาะ ใครยังฝึกออกเสียงไม่ได้ก็ค่อยไปฟังย้อนหลังเอา อันนี้คือแค่โครงสร้างเนาะ ยังไม่รู้หลักการใช้เลยว่า present perfect tense ใช้ยังไง เหตุการณ์แรกก็คือ เราจะใช้ present perfect tense พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต อ้าว คุณครูคะ present แปลว่าปัจจุบันไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ เกี่ยวข้องกับปัจจุบันด้วย แต่ต้องเริ่มจากในอดีตนะ ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต และมันดำเนินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ยังปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นประโยค He has had a lot of toys. เขามีของเล่นจำนวนมาก นักเรียนสังเกตตามโครงสร้างประธานตามด้วย have has แล้วก็ verb ช่องที่ 3 อย่าสับสนนะ ใครเห็น has had ติดกันแล้วงงๆ นักเรียนต้องจำได้ว่า has ตัวสีเหลืองเนี่ยมันมาจากคำกริยาช่องที่หนึ่งคือคำนี้ค่ะ have ใช่ไหม have had had ใช่ไหมคะ ตามโครงสร้างต้องใช้เป็น verb ช่องที่ 3 คุณครูก็เลยเปลี่ยนจาก have เป็น had He has ทำไมใช้ has คะนักเรียน เพราะประธานเป็นเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์ ดังนั้นตรงนี้เราใช้ has ช่วยให้มันสมบูรณ์ตามโครงสร้างประโยคแต่เนี้ยทำหน้าที่เป็นคำกริยาช่องที่3ที่เหลือเป็นส่วนขยายค่ะ A lot of แปลว่าจำนวนมาก toys ก็แปลว่าของเล่น เติม s ด้วยเพราะว่ามันมีหลายอย่าง He has had a lot of toys เขามีของเล่นจำนวนมาก หมายความว่ายังไง หมายความว่าตั้งแต่ในอดีต ตั้งแต่ตอนเธอเกิดมาเลย จนถึงตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้ว10 ขวบ เธอมีของเล่นมาก มากตั้งแต่ในอดีตเลย มากตั้งแต่ตอนอายุเล็กๆ น้อยๆเลย ตั้งแต่ตัวเล็กเลยจนถึงตอนนี้เนี่ย ของเล่นก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ยังคงมีมากจนถึงปัจจุบันจริงไหม ของเล่นยังเยอะอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้ อีกประโยคนึงนะคะ พูดถึงเหตุการณ์เดิม ในหนังสือเขาอธิบายนักเรียนนิดเดียวใช่ไหมคะ ในหนังสือเนี่ยแทรกอยู่นิดเดียวตรงนี้เลย ตรงภาษาอังกฤษเนี่ยเขาอธิบายไว้แค่2บรรทัดเท่านั้นเอง แต่คุณครูเอามาอธิบายเพิ่มให้นักเรียนเข้าใจวิธีการใช้มากขึ้น ประโยคที่2 Libby and Ed have written a play. Libby and Ed have written a play. Libby และ Ed ได้เขียนบทละคร ได้เขียนบทละคร สังเกตตัวสีเหลืองคืออะไรคะ verb ช่องที่3หรือเราเรียกว่า past participle เผื่อใครลืมโครงสร้าง โครงสร้างประโยคบอกเล่าเมื่อกี้ครูบอกว่าไง subject ตามด้วย have หรือไม่ก็ has เผื่อใครลืมเนาะ แล้วตามด้วยคำกริยาช่องที่3อันนี้คือโครงสร้าง ประธานคือลิบบี้และเอ็ดค่ะ ประธานคือทั้งสองชื่อนี้เลย หมายความว่าประธานเป็นอะไรเอ่ย เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เป็นพหูพจน์ เป็นคนสองคน ดังนั้นเราจะใช้ have เห็นไหมใช้ have พอใส่ have เสร็จแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่3ก็คือคำว่า written ถ้าใครเปิดดูในหนังสือจะรู้ว่า write ที่แปลว่าเขียนเนี่ย ช่องที่2ว่ายังไง ช่องที่3ว่ายังไง นี่ช่องที่3หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ written Libby and Ed ได้เขียนบทละคร หมายความว่ายังไงคะนักเรียน เขียนตั้งแต่ในอดีตค่ะ อาจจะเขียนตั้งแต่เดือนที่แล้ว จนถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังเขียนอยู่ ยังดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันใช่ไหม เขียนมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมบทละครไม่ได้เขียนวันเดียวเสร็จ ใครเข้าใจตรงการใช้ข้อที่1แล้ว กดหัวใจมาเลยค่ะ ยกมือถามได้นะ raise your hand ได้นะคะ ตอนนี้เพื่อนยังเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปยังใช้กับเหตุการณ์แบบอื่นได้อีกนะคะนักเรียนที่คล้ายๆกันนั่นแหละ อันนี้คือ keyword หลักเลย present perfect ใช้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันจำแค่นี้ก่อน อันนี้คือ keyword หลักเนาะ ต่อไป สอง เราอาจจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ เกิดขึ้นแล้วก็สิ้นสุดลงไปแล้วในอดีต เกิดขึ้นแล้วก็จบลงไปแล้วในอดีตนะ แต่ว่ามันยังส่งผลต่อเนื่องมายังปัจจุบัน ส่งผลมายังปัจจุบัน เช่น It has stopped raining ตามภาพ ฝนมันหยุดตกแล้ว ฝนมันหยุดตกแล้ว แต่มันส่งผลมายังปัจจุบันยังไงคะนักเรียน พื้นมันยังเปียก
เปียก
สามารถ พื้นมันเปียก ฝนเนี่ยอาจจะตกตั้งแต่ตอน6 โมงเช้า
ตอน โมง แล้วหยุดตอน เที่ยงแล้วพื้นมันยังเปียกอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเนาะ โอเคเดี๋ยว ฝนอาจจะตกตั้งแต่6 โมงเช้า แล้วก็หยุดตกไปแล้วตั้งแต่8 โมง แต่ตอนนี้9 โมงแล้ว ฝนเนี่ยหยุดตกไปแล้ว แต่พื้นมันยังเปียกอยู่ อ่ะ ต่อไปค่ะ แบบที่สามข้อที่2กับ3คุณครูจะยกตัวอย่างไม่เยอะ เพราะว่าให้นักเรียนจำ keyword เหตุการณ์หลักเหตุการณ์แรกตามหนังสือของนักเรียนแค่นั้นเขาอธิบายประมาณนั้น พูดถึงเหตุการณ์ที่ทำในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในหนังสือนักเรียนอธิบายแค่นั้น แต่2กับ3คุณครูเพิ่มมาให้ แบบที่3คือ present perfect tense พูดถึงเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นซ้ำๆกระทำซ้ำๆในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต แล้วก็จนถึงปัจจุบันเลยทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละ อย่างเช่น อ่านหนังสือค่ะ นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือเล่มเดิมมาสองสามรอบเพราะว่าชอบนิยายเล่มนั้นมากเลยอะไรแบบนั้นนะ อย่างเช่น have คุณครูเขียนย่อนะ คุณครูเขียนย่อมาจากอะไร
I have.
have เก่งมาก I have นั่นเองค่ะ คุณครูก็จะพิมพ์อีกแล้วคุณครูทำเอฟเฟกต์ไว้แล้ว นี่ I have read this book more than three times ฉันได้อ่านหนังสือเล่มนี้มามากกว่า3ครั้งแล้ว ตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ที่ซื้อมาเลยไม่รู้ซื้อปีไหนแหละ อ่านมา3ครั้งแล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย รวมๆแล้วอ่านมา 3 ครั้งแล้วก็ยังอ่านอยู่นั่นเอง
ก็ยังอ่านอยู่
โอเคเนาะพอจะเข้าใจเนาะส่วนใหญ่เขียนย่อนะ
ค่ะ
นักเรียนต้องชินกับการเขียนตัวย่อนะ อย่างงงนะ เพราะว่าในหนังสือนักเรียนย่อหมดเลย เป็นปฏิเสธอ่ะคุณครูลองทำเป็นปฏิเสธให้ดู แต่ว่าในหนังสือของนักเรียนจะเป็นแค่ประโยคบอกเล่าหมดเลยนะ แต่คุณครูแค่ยกตัวอย่างแบบปฏิเสธให้ดู He has not เราใส่ not หลัง has อย่าลืมนะ ใส่ not หลัง has นะ He has not had a lot of toys ตามภาพแล้ว ตรงใช่ไหม เขาไม่ได้มีของเล่นจำนวนมาก ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ10ขวบหนูมีอยู่ชิ้นเดียวค่ะคุณครูกี้ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีชิ้นเดียวอยู่ ไม่ได้มีของเล่นจำนวนมาก วิธีการเขียนย่อค่ะ short forms has not ย่อเป็นอะไรคะ has not ก็ย่อเป็น hasn't hasn't ถ้า have not ให้นักเรียนย่อเป็น haven't haven't โอเคเนาะ ถ้าเกิดประธานในข้อนี้เป็นอย่างอื่นล่ะ เป็นอะไรดี เป็น they แล้วกัน they ประธานเป็น they เพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ has ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็น have they have not นั่นเอง เห็นไหม they have not เปลี่ยน อย่าลืมเปลี่ยน หลายคนปิดกล้องไม่รู้ทำไม ใส่ background ได้นะ มาโชว์พื้นหลังสวยๆกัน แล้วถ้าทำเป็นคำถามล่ะ คุณครูบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นคำถามแบบ yes no question นักเรียนเอา have หรือ has เนี่ยมาไว้ข้างหน้าประโยคแทนประธาน แล้วใส่เครื่องหมายคำถาม ง่ายไหม แค่สลับตำแหน่งกัน ไม่เป็นไรต่อนะ ประโยคคำถามมาจากประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ เราอยากถามว่าเขามีของเล่นจำนวนเยอะ ใช่ไหม เราก็สามารถเอา have has ไปไว้ข้างหน้าได้ ใช้ has เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์เป็น he ใช่ไหมคะ has he had had ยังทำหน้าที่เดิมก็คือเป็น verb ช่องที่3 Has he had a lot of toys เขามีของเล่นจำนวนมากใช่ไหม แล้วทีนี้ดูจากภาพค่ะ มีอยู่ชิ้นเดียวถือว่าเยอะไหม ไม่เยอะ ดังนั้นเราจะตอบว่าไม่เขาไม่ได้มีของเล่นเยอะ ตอบยังไงคำถามแบบนี้ถ้าขึ้นต้นด้วย has has มันเป็นคำถามที่ต้องตอบว่า yes หรือ no ตอบว่า yes หรือ no ข้อนี้ต้องตอบว่า no ใช่ไหมเพราะมีชิ้นเดียว ตอบได้สองแบบก็คือ yes he has yes แล้วตามด้วยประธาน แล้วจากนั้นนักเรียนเอา has มาใช้ค่ะ he ต้องใช้กับ has ใช่ไหม ถามด้วย has เราตอบด้วย has
จริงเหรอ
แต่ถ้าไม่ ใครเปิดมาอีกแล้ว
คน
แต่ถ้าไม่ นักเรียนก็จะตอบว่า no แล้วคอมมาแล้วตามด้วยประธาน จากนั้นตามด้วย has ค่ะ และที่ต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวคือใส่ not no he has not หรือนักเรียนจะย่อเป็น hasn't ก็ได้แล้วแต่ อ่ะ ข้อนี้มาช่วยกันตอบ Has he had a lot of toys เขามีของเล่นจำนวนมากใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยจากภาพ No ต้องตอบว่า no he has not ก็จะตอบข้อนี้ค่ะ อ่ะ มาลองฝึกดู
กดผิด
เดี๋ยวคุณครูจะเรียกสุ่มให้ตอบนะ ฟังคำสั่งก่อน ตั้งสติฟังคำสั่งพร้อม ถ้าคุณครูตัดหรือว่าหลุดออกไปจากห้องเหมือนเดิมค่ะนักเรียนสามารถกดลิงก์เข้าห้องเรียนเดิมได้โอเคไหม ถ้าเราหลุดออกไปเดี๋ยวเราจะเข้ามาใหม่เนาะ อ่ะ ฟังคำสั่งค่ะคำสั่งคุณครูยังไม่ได้สั่งเลยว่าให้ทำอะไร แต่บางคนก็รู้แล้วแหละ โอเค Please complete sentences by using have or has. นักเรียนทำประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ have หรือไม่ก็ has มาเติม ใช่ไหมคะ ให้ถูกต้องตามโครงสร้าง หรือไม่ก็ has สองตัวนี้ที่นักเรียนต้องเอามาเติมให้ถูกต้อง คุณครูจะฝึกให้นักเรียนใช้ have has ให้ถูกต้องก่อนเนาะเอาวางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ข้อแรกเขาให้ประธานมาแล้ว ให้กริยาช่องที่3มาแล้ว แล้วก็ให้กรรมมาแล้วด้วย นักเรียนจะใช้ have หรือ has ก็เดี๋ยวคุณครูเฉลยข้อหนึ่งแล้วกันเนาะ ข้อที่หนึ่ง I ถือว่าเป็น plural noun ดังนั้นเราต้องเลือกใช้ have ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราต้องเลือกใช้ have ขอพิมพ์แล้วกันเนาะ ไม่ถนัดเขียนไม่สวย ข้อแรกตอบ have. I have made a cake. ฉันเคยทำเค้กมาแล้ว ฉันเนี่ยได้ทำเค้กมาแล้ว ตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้เคยทำมาแล้วนะเค้กอะข้อที่สองขอเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะอาสาก่อนแล้วกันเนาะ Volunteer please. One volunteer. ใครก็ได้ยกมือ เดี๋ยวคุณครูเปิดไมค์ให้ มีไหมคนยกมือจะตอบ อ้าวมีสองคนเลยอ่ะอุ้ยมีจ้าจ๋าด้วยนะใบข้าวเสียสละข้อสองให้จ้าจ๋านะคะ แล้วเดี๋ยวข้อที่สามเป็นของใบข้าว ข้อที่สี่เป็นของบอส โอเคไหมอ่ะใบข้าว ข้อที่สองใบข้าวเขียนได้เลยจ้าใช้หนูสามารถพิมพ์ได้เหมือนของคุณครูใช่ไหมนักเรียนกดเป็นไหมมันมีตัวรูปดินสออยู่ข้างบนจ้าจ๋าลองเขียนดู พิมพ์ดู ถ้าคิดว่าเขียนแล้วเพื่อนอ่านออกหนูจะเขียนก็ได้ โอเค She has written a play. She has written a play ต้องใช้ has เพราะว่าประธานเป็น she เป็นเอกพจน์ค่ะหลอนเคยเขียนบทละครมาแล้ว จริงๆ ตอนแรกในห้องเรียนเนี่ยคุณครูเรียกให้เฉลยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่สามารถอัดวิดีโอช่วงนั้นได้ ก็เลยกลายเป็นคุณครูเฉลยเองแล้วกันเนาะ5ข้อสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ 3 ค่ะ ข้อ 3 we ถือว่าเป็น plural noun ค่ะ มีมากกว่า 1 คน เพราะฉะนั้นใช้ have ค่ะ We have played badminton. You ถือเป็น plural noun เหมือนกันก็ใช้ have เป็นจะเขียนย่อก็ได้นะคะ You have painted a picture. คุณได้วาดรูปภาพแล้วหนึ่งรูปนะคะ ข้อ 5 he ใช้กับ has ค่ะ เพราะว่าถือเป็นเอกพจน์นะคะ he ใช้เรียกแทนผู้ชายหนึ่งคนต้องใช้ has ค่ะ He has eaten Chinese food. เขาเนี่ยได้กินอาหารจีนแล้วเขาเคยกินอาหารจีนแล้วค่ะ นี่คือการใช้ have has นะคะ ฝึกใช้ have has ให้คล่องก่อนเนาะ แล้วต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะเน้นให้นักเรียนเข้าใจเรื่องคำกริยาที่จะเอามาใช้มากขึ้นก่อนใน tense present perfect เนี่ย เราใช้คำกริยาเป็น past participle นะคะนักเรียนเป็นกริยาช่องที่ 3 นั่นเองค่ะ นักเรียนมักจะท่องว่ากริยาช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ใช่ไหมคะ แล้ว present perfect tense ต้องใช้ช่องที่ 3 เพราะนั้นนักเรียนต้องมารู้จักคำกริยาอีกสักทีหนึ่งนะคะ ทบทวน อันดับแรกคำกริยาแบ่งออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ ๆ ค่ะ ก็คือ regular verb กับ irregular verb ค่ะนักเรียนแบ่งออกเป็น 2 แบบดังนี้ก่อนนะ regular verb ก็คือมันสามารถเติม ed เข้าไปที่คำกริยาได้เลยนะคะ เวลาที่พูดถึงเรื่องที่เป็นอดีต ใช้เป็น past tense เนี่ยเติม ed เข้าไปได้เลย อย่างเช่นคำว่า love รัก เวลาพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ใช้ใน past simple tense หรือ past อื่นๆ ก็สามารถเติม ed เข้าไป เติม d เข้าไปตัวเดียวเพราะมี e อยู่แล้วนะคะเป็น loved หรือคำว่า cry ร้องไห้ สังเกตว่ามันลงท้ายด้วย y นะคะ หน้า y ไม่ได้เป็นสระเนาะ ลงท้ายด้วย y นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม ed กรณีที่จะทำให้มันเป็นอดีต หรือ stop ถือเป็นหนึ่งพยางค์นะคะ เป็นเสียงสั้นๆด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมนะคะคำไหนที่เป็นหนึ่งพยางค์แล้วเสียงสั้น นักเรียนเติมตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวค่ะ เติมตัว p เข้าไป เพราะว่าตรงนี้ลงท้ายด้วย p เนาะ เพิ่มตัว p แล้วค่อยเติม ed ค่ะ stopped ไม่ใช่ stop เป็นเนาะ stopped play เล่น ลงท้ายด้วย y เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น i เพราะว่าหน้า y เป็นสระนะคะ ก็เติม ed ได้เลย หรือแบบ irregular verb นะคะ เรียกว่ามันไม่ปกติค่ะ เป็นคำกริยาที่ไม่ปกติ ไม่สามารถเติม ed เข้าไปท้ายคำได้ เติม ed เข้าไปท้ายคำกริยาไม่ได้ใน past tense แต่มันจะแปลงร่างค่ะนักเรียนมันจะเปลี่ยนรูปไปเลย อย่างเช่น ช่องแรกนักเรียนจะจำได้ว่า tell ใช่ไหมคะ tell แต่พอเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 กับ 3 เนี่ย เปลี่ยนร่างไปเลยค่ะ tell told told สังเกตว่าช่อง 2 กับ 3 หน้าตาเหมือนกัน หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ put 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 หน้าตาเหมือนเดิมทุกช่องเลย ช่อง 1 2 3 หน้าตาเหมือนกัน แบบนี้ก็ถือเป็นแบบไม่ปกติเนาะ และ take took taken ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เปลี่ยนรูปหมดเลยค่ะหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลย อ่ะ อันนี้คือพูดถึงคำกริยาคร่าวๆนะคะ สรุปความรู้ที่คุณครูให้นักเรียนวันนี้ไปก็คือ รู้จัก present perfect tense รู้จักวิธีการใช้ present หลักๆ เลยให้นักเรียนจำว่า present perfect tense นั้นใช้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน โอเคไหม keyword หลักเลย เกิดในอดีตดำเนินต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้ มารู้จักคำกริยาให้มากขึ้นนะคะ เผื่อบางคนยังจำช่องที่ 3 ไม่ได้เลยว่าคำนี้เนี่ย เขียนยังไง เปลี่ยนรูปไหมหรือเติม ed เดี๋ยวค่อยมาทบทวนพรุ่งนี้อีกทีนะคะ แล้วก็มารู้จักการใช้ present perfect tense กับคำอื่นๆกันค่ะ อย่างเช่น ever กับ never ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you for your attention. Bye.